สวัสดีค่ะ พบกับแอลนะคะ พบกับสำนักพิมพ์ดีๆค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากอีกเช่นเดิมค่ะนะคะ กับในช่วงนะคะ พูดอังกฤษดัดจริตได้ทุกที่ค่ะ ไปพบกันเลยดีกว่า ค่ะก็กลับมาในช่วงนะคะ เก่งอังกฤษดัดจริตได้ทุกที่ค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเหมือนเดิมเจ้าเก่าของเรานะคะ ครูเอ๋สุดสวยค่ะ ขอต้อนรับครูเอ๋ ยุภาพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอล สวัสดีค่ะ
ครูเอ๋ค่ะ เจ็บคอ
น้องแอลเป็นอะไรคะ
คือแบบมันคอเคล็ดๆแต่ค่ะเหมือนเมื่อคืนมันแบบ
อ๋อ
นอนตกหมอน
เมื่อคืนนอนตกหมอนแล้วค่ะ
หรือใครตกมาก็ไม่รู้
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอ๋อเมื่อคืนนอนตกหมอน
นั่นน่ะสิใช่ค่ะเลยหลุดเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่า
อืม ค่ะ
คือหยุดงานจะไปบอกบอสว่านอนตกหมอนเราต้องพูดว่าไงดีล่ะคะ
ก็ เอาอย่างนั้นเลยนะคะ
บอสตกหมอนค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค คำว่าปวดคอใช่ไหมคะรู้สึกปวดคอเมื่อคืนนี้อ่าจากการนอนตกหมอนเมื่อคืนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะใช้วลีว่า a stiff neck
ว่า a stiff neck
ค่ะ น้องแอลสามารถที่จะพูดโดยใช้ประโยคว่า I have a stiff neck
I have a stiff neck.
เราสามารถที่จะบอกอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการใช้ประโยค I have แล้วตามด้วยคำนาม เช่น a stiff neck คือปวดคอ a pain in my knee ก็คือปวดเข่านะคะ หรือ a sore throat a sore throat นะคะ ก็คือเจ็บคอ และก็ an allergy an allergy ก็คือเป็นภูมิแพ้นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมนะคะ การบ้านวันนี้แต่งประโยคเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ลงไปในช่องคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้รายการเก่งอังกฤษดัดจริตได้ทุกที่โดยครูเอ๋ น้องแอล และสำนักพิมพ์ดีๆ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ